Hello Halloween เทศกาลผีที่ทุกคนรอคอย วันนี้ Wonder Travel มี 9 คาเฟ่สุราษฎร์ธานี ที่ตกแต่งธีมฮาโลวีนมาแนะนำ บอกเลยว่ามานั่งจิบกาแฟ นั่งชิค หรือนั่งทำงาน ก็ได้รูปกลับไปลงโซเชียลอย่างแน่นอน จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย Ghost Cafe เป็นคาเฟ่สไตล์โฮมเมด มีความวินเทจนิด ๆ ถ่ายรูปสวยทุกมุม ร้านให้mood and tone ดีมาก ถึงจะเป็นร้านเล็ก ๆ แต่มีเมนูเครื่องดื่มและขนมให้เลือกมากมาย ใครยังไม่เคยลอง บอกเลยว่าห้ามพลาด Dab and Co เป็นคาเฟ่ที่ให้feel แบบ cozy เบาๆ เครื่องดื่มราคาไม่แรง แถมขนมมีให้เลือกเยอะมาก อร่อยทุกเมนู ช่วงนี้ทางร้านเริ่มจัดธีมฮาโลวีนอีกด้วยนะ อย่าลืมแวะมาอัพรูปลงโซเชียลกันเยอะๆนะคะ Dill Petsy and Studio คาเฟ่เปิดใหม่ ตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลเขียว ให้feel อบอุ่น ทางร้านทำขนมเอง สดใหม่ทุกวัน และยังมีเมนูชาพีชกับกาแฟสกัดเย็น ที่ใครมาแล้วต้องลอง ในอนาคตชั้น 2 จะเปิดสอนทำขนมอีกด้วยนะ รอติดตามกันได้เลย วะ ซอยจุฬา คาเฟ่น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น ภายในร้านและนอกร้านตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาล ดูเรียบง่ายสำหรับเมนูกาแฟมีทั้งเมล็ดคั่วกลางคั่วเข้มให้เลือกตามที่ลูกค้าชอบ และที่พลาดไม่ได้เลยเป็น signature ของทางร้าน คือเมนูชาเขียว ทานคู่กับไอศครีมที่อัดมาเป็นเส้นๆ เป็นท็อปปิ้ง ให้ความอร่อยลงตัว ต้องมาลอง Backyard Cafe คาเฟ่ริมน้ำทะเลที่ให้บรรยากาศสุดชิค มีเบเกอรี่และเมนูเครื่องดื่มหลากหลาย และยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ แถมยังมีโซนต้นไม้และดอกไม้ให้ชม ให้เลือกซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ The Secret Bar เป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหารบาร์สไตล์อังกฤษบรรยากาศให้ความคลาสสิก ทางร้านมีเมนูเครื่องดื่ม อาหารหวาน ครบ จบในที่เดียว กะทิ Classic Ice Cream and More คาเฟ่ไอศครีมสุดมินิมอล ต้องยกให้ร้านนี้ คุมโทนขาวน้ำตาล ตกแต่งด้วยภาพวาดสวยๆ signature ของทางร้านที่อยากแนะนำคือไอศครีมกะทิ หรือใครที่ไม่ชอบกะทิ ก็มีรสชาติอื่นๆ ให้เลือกอีกมาก ต้องลองมาทานกันดูนะคะ คาร่าคาเฟ่ คาเฟ่โทนสีขาว สไตล์มินิมอล ละมุนตา ละมุนใจ ทางร้านมีบริการทั้งเครื่องดื่มและเบเกอรี่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก หนุ่มๆสาวๆสุราษฎร์ห้ามพลาดกันนะคะ Snoop Cafe คาเฟ่โทนสีขาวดำที่ตอนนี้ทางร้านแต่งธีมฮาโลวีน ลูกค้าสามารถเข้ามาถ่ายรูป พร้อมจิบเครื่องดื่มเย็นๆ กับขนมหน้าตาแฟนตาซีตามเทศกาล บอกเลยว่าได้รูปสวยๆ ไปลงทันเทศกาลแน่นอน